ซื้อเสียงใหญ่เป็นคน วิ จนสำเร็จมนตรา ก่อนอันใด ที่ได้บูชา พระเครื่องนั้นจงสำเร็จปรารถนา สิ่งอันใด ปวงข้าบูชา ถวายวันทาตั้งบูชาขึ้นบวงสรวง
อยากร่วมบุญนะครับเดี๋ยวใครเป็นเจ้าภาพ ทำกับข้าวต้อนรับไอ้พระคุณเจ้าและแขกที่จะมาร่วมงานครับ
ค่ะ
ก็ติดต่อพี่แอนพี่เสือถ้าคุณพี่ขี้ได้นะ
ค่ะ
ครับผม
คำว่าทอดเทียนเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงผู้ใหญ่พอจะทราบไหมฮะ
ทอดเทียนปกติก็เป็น
เรากลัวเขานั่งกลัวเขานั่ง
เทียนในพรรษานะพี่ปกติก็เป็นเทียนในพรรษาแล้วเป็นคารวะไอ้
อ๋อ
เป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านจะไปเดินสายไปคารวะ
ค่ะ
ในแต่ละวัดต่างๆนะครับปกติเป็นอย่างนี้นะครับปกติเราก็เป็นเทียนพรรษานะครับที่เราถือมาครับ
จ้ะ
อืม
งานทอดเทียนนี้เกิดขึ้นตั้งแต่
โอ้นานแล้วนะพี่
เป็นแบบทำกันมาเป็นประเพณีเป็น
เป็นประเพณีของไอ้คนอีสานเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
ใจคนไอ้ชนเผ่าภูไทยเราเริ่มชาวอีสานเราที่
ครับ
มีมานานแล้วนะครับมีมานาน
อืม
คารวะไอ้ของพระคุณเจ้า ไอ้พระไอ้
อืมค่ะ
ยังไงนะครับ พระผู้น้อยก็ไปคารวะพระผู้ใหญ่อย่างเงี้ยพี่ครับ
ค่ะ
ตามประเพณีในภาษานะครับ บางครั้งท่านก็ไปทำพิธีสังฆกรรมร่วมกันเนาะ
ค่ะ
ในไปปรึกษาซึ่งกันและกันว่าแต่ละวัดขาดตกบกพร่องตรงไหนบ้าง ไปปรึกษาพระผู้ใหญ่นะครับเอาชาวบ้านก็จัดงานต้อนรับท่าน
อืม
เป็นอย่างนี้ ทุกปีนะพี่
ค่ะ
พอใน อำเภอม่วงเรามีทั้งหมด98หมู่บ้าน ก็น่าจะประมาณ60หมู่บ้านบางที่ทำ
อืม
ครับหมุนเวียนอย่างเงี้ยพี่
ค่ะ
ถ้าปีที่แล้วผมก็ทำเนาะอันที่จริงผมว่าจะมาทำปีนี้แต่ในเมื่อไอ้ยังไงล่ะ
ค่ะ
ถ้าเราครบ5รูปท่านก็อยากให้ทำ
อืม
ค่ะ
อันที่จริงผมว่าจะทำองค์โบสถด้วย
ค่ะงานนี้คือจัดแค่วันเดียว
อุโบสถทำใช่ครับ
แล้วก็หลังจากนี้ถ้าบ้านหมู่บ้านอื่นจัดเราก็ต้องไปร่วม
ไปร่วม ครับ
เหมือนกัน เป็นการ
ก็คารวะใช่ครับ
ส่งต่อทอด ต่อไปเนาะ
ครับ ส่งต่อบุญ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณผู้ใหญ่นะคะ
นางรำวันนี้น่าประมาณ10หมู่บ้านได้มั้งที่จะมาร่วมรำถวายเป็นพุทธบูชาครับ
10
แต่มันเริ่ม
10หมู่บ้าน
ประมาณ10กว่าหมู่บ้านได้มั้งครับ
ค่ะ
10 กว่าหมู่บ้านได้ที่จะมาร่วม
เริ่มเวลากี่โมงคะ
ประมาณ9 โมง 9 โมงครึ่งประมาณนี้นะครับ
9:30นะคะ
ถ้าบ้านไหนเดินทางมาถึงก่อนก็จะให้ลงทะเบียน
ค่ะ
ใช่ครับใช่
ขอบคุณผู้ใหญ่มากนะคะขอบคุณค่ะ
ว่าพี่น้องหลายบ้านหลายเมืองเนาะครับเนาะสีมาในมือนี้ไทยเฮาก็ยินดีนะครับเนาะพี่น้องบ้านสรศรีก็ยินดีต้อนรับ ซึ่ง ตอนนี้เนาะคณะกรรมการคณะไทยบ้านนะครับเนาะก็ร่วม
ขยับมา กดเลยกดเลย
จิตร่วมใจเตรียมนะครับเตรียมสิ่งเตรียมของเตรียม อาหารหวานข้าวนะครับเนาะถ่ารอ ต้อนรับบรรดา พ่อแม่พี่น้องเฮานะครับที่สีมาร่วมเป็นเจ้าภาพ สีมาร่วมเป็นศรัทธานำกันนะครับเนาะมื้อนี้ ฉะนั้นแล้วก็ทาง พี่น้องบ้านโสรศรีเฮาก็ดีใจนะครับเนาะดีใจที่
ไม่อยู่ตรงกลาง
สิได้ต้อนรับบรรดา
ไม่อยู่ตรงกลาง
ญาติพี่น้องบรรดาพี่น้องที่สีมา ร่วม นะครับทอดต้นทอดเทียนมื้อนี้นะครับ ถือว่าเป็นประเพณีอีสานเป็นประเพณีบ้านเฮาที่สืบทอดกัน
เราไปยืนเราไปยืน
มาหลายปีนะครับเนาะหลายฟ้าหลายปีแล้วหรือฉะนั้นแล้วก็ บรรดา พ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ
เดี๋ยวเราไปยืนทุกคน
ที่มาร่วมนะครับในมือนี้ก็ให้สม ความมุ่งมา่ปรารถนานะครับทุกสิ่งทุกประการ ฉะนั้นแล้วกับพี่น้องที่ ลงมาร่วมนะครับเนาะมีหยังกะเอาลงมาร่วมเอาลงมาโฮมนะครับเนาะ ของอยู่ของกินผู้ละหม้อสองหม้อผู้ละน้อย ผู้ละนิดละน้อยเนาะครับเนาะแต่ก็มาร่วม
แม่อาชีพนะครับที่เป็น
เป็นเจ้าภาพร่วมเป็นศรัทธานำกัน
ป้าแตนเนาะที่มาร่วม กับพี่น้องบ้านสรศรี แม่และทีมงานยูทูบเบอร์
ขอให้ได้สมความ
ขอให้ทุกท่านที่มาในวันนี้ถูกหวยกันทุกคน
มุ่งมั่นปรารถนากันสู่คนนะครับเนาะ
รางวัลที่หนึ่งเนาะต้องเข้าแล้วครับต้องเข้าแล้วครับ
เอาแล้วค่ะเข้าแล้วหนึ่งใบค่ะ
ครับ
ค่ะเช่นกันเช่นกัน ค่ะ อันนี้เราวันนี้พวกเราเองก็มามอบซอง อายาโอ้โหอะไร นะวันนี้นะคะย่าชินะคะพร้อมทาง YouTube นะคะก็มาเป็นตัวแทนนะคะเป็นสะพานบุญให้กับคุณป้านะคะเพราะป้าเองก็ติดในเรื่องเอกสารเนาะนะคะต่างๆด้วยนะคะค่ะก็วันนี้เป็นแทนมามอบซองให้กับผู้ใหญ่นะคะก็เขาเรียกว่าเป็นบุญใหญ่ด้วยนะวันนี้นะนะคะ ค่ะก็ขอบคุณมากเลยนะคะจ้าจ้าค่ะผู้ใหญ่
นะฮะท้ายคลิปนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมนะฮะไป
ช่วงนี้พี่น้องบ้านไหนนะครับมาฮอดเลย
จุดที่มีการ ตั้งของ
บอกโอ้
ธาตุเจดีย์นะครับของ
เอาเชิญครับเชิญ
อดีตเจ้าอาวาสนะฮะ
ลงทะเบียนลง
วัดป่าห้วยบงนะที่
นะครับ
นะเป็นการ นะร่วมบุญกันนะฮะของ
ครับ
นะ FCTP ทั่วโลกนะคุณผู้ชมนี่นะฮะ นี่นะครับอัฐิของท่านก็นะ ตั้งอยู่ตรงเจดีย์นะครับสีทองนะครับ ตั้งแต่ตอนที่นะมีการ ฌาปนกิจนะฮะในพิธี ตอนนั้นนะหลังจากนั้นเราก็ยังไม่ได้มาอีกเลยนะคุณผู้ชมเนาะนะครับ เดี๋ยวจะซูมนะชื่อ นะของหลวงปู่นะ หลวงปู่ลันดี จะจำได้แล้วนะ หลวงปู่ลันดี ศีละสุทโธเนาะนะครับ ก็อนุโมทนาสาธุกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยเนาะนะครับ ที่ได้ร่วมบุญกันเข้ามานะฮะ
นิมนต์ครับอาจารย์เห็นว่า เว่าสักหน่อย
ตอนนี้ทางโรงทานก็เริ่มแล้วนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปส่องดูโรงทาน นะมีเมนูอะไรนะฮะรอรับการเดินทางมาของ นะชาวบ้านนะฮะทั้ง60 กว่าหมู่ในวันนี้นะฮะ
จ้า
สวัสดีทุกท่านครับ เมนูอะไรครับที่เตรียมไว้ครับ
ส้มตำค่ะส้มตำป่า
อ๋อเป็นเมนูตำป่า
ตำป่าเพราะว่ามันอยู่ในป่า
<laughs>
พี่น้องตอนนี้ก็ กำลังนะครับเนาะมาเรื่อยๆเอาพี่น้องมาแล้วกันมาทางด้านกองอำนวยการนะครับเนาะเอาข้าวปลาอาหาร
โอ้หอมคืองามแท้ คือเมนูตำป่าเนี่ยเขาต้องใส่ใบนี้ด้วย
จ้า
กับพี่ด้วยครับเด้อ
เขาเรียกใบอะไรนะ
นั่งทางด้านเต้นทางด้าน
แล้วก็ทานอย่าง
ภาษาสุรินทร์เรียกหอมเทศ
ทิศตะวันตกนะทางด้าน
ปลาเทาเอิญหอมเปย์
หอมเปย์อ๋อพอดใบ
ซ้ายมือของ กองอำนวยการนะครับมื่อนี้
ยาวเป็นวาเป็นศอกเลย
อันนี้มันงาม
งามจริงๆนะฮะโอ้ปู เตรียมมาพร้อมเลย
เริ่มมาหลายบ้านแล้วนะครับเนาะตอนนี้ก็
เป็นปูดองที่ฉีก
พี่น้องเอานะครับถือว่า
สวยงามมากเลย
มาทอดต้นกันมาทอดต้นเทียนนะครับเนาะ
โอ้
มาทอดต้นเทียน
ปลาร้าปลาร้า
พี่น้องบ้าน
โอ
สร้ศรี
โรงทานใช่ไหม
นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเนาะ
โหเป็น วัตถุดิบอย่างดีนะฮะคุณผู้ชมนะสะอาดนะเตรียมมาพร้อมตำเลย
ทางด้าน คณะกรรมการทางด้านทั้งบ้านนะครับแล้วก็เตรียม
โดยเฉพาะปูเนี่ยน่ากินมากเลย
ต้อนรับพี่น้อง
โอ
ถ้าป้าเห็นนะน้ำลายไหล
้
สู่บ้านสู่เมืองแล้วนะครับเนาะ
อ้าวนี่ฮะแผนกสับแผนกปอก
บ้านแขกบ้านแขกเมืองว่าที่สิมา
วันนี้คาดว่าจะใช้มะละกอประมาณ
ร่วม นะครับทอดต้นเทียนมื้อนี้
300 กิโลนะฮะวันนี้นะฮะ
ฟังเพลงฟังลำถ่าแล้วมันจังหน่อยนะครับเนาะเพราะว่าพี่น้องเป็นมาหลาย
เบื้องหลัง
ใหญ่เลยสับใหญ่เลยระวังมือด้วยนะสับน่ะ ระวังมือด้วยนะ
นี่นะวันนี้สับทั้งวันนะคะ
โอ้มะละกอเยอะมากเลยนะเห็นได้ข่าวมา10 หมู่บ้านต้องรีบสับไปก่อนเดี๋ยวไม่ทัน ไม่ทันเนาะ ปีที่แล้วก็ไม่ทันเนาะ ไม่ทันค่ะ
จำเลยว่าส้มตำเจ้านี้อร่อยมากเราจำได้แล้วเรา ได้ชิมแล้วปีที่แล้วนะครับ โอเค
เป็นตนาม่วนเนาะ
อัปเดตนะฮะเท่านี้ก่อนนะฮะคุณผู้ชมนะโอ้นางรำหมู่บ้านไหนนี่เขามาถึงแล้วนู่น โอ้